อ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก สาม เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น แต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ สี่ น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ ห้า ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาว สีขาวตุ่นๆ มีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี ทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกัน คือกว้าง สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร สูง หก